ไปพร้อมๆกับท่านประธานในพิธี ตติยัมปิมะยังภันเตวิสุงวิสุง
นะโมตัสสะภะคะวะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ทุติยัมปิพุทธังสรณัง
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิกาเมสุมิชฌาจาราเวรมณี
สมาธิยามินะ นิพุติยันติ
สาธุ
อัตมาสีลังวิโส
ปฏิปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา
เก จะรูเป คิริสิขะ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมพุท ธัสสะ สัมมา สัมพุทธัสสะ ธัมมังสรณัง สรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณัง สเก ปัญจสตสหทังธรรมการา สโตสัมพุทเท ธัมมัญจะสังฆัญจะสันตุเสสโต สัสสะ เก ปิเส ชยสิทธิโหตุสัง ศิลสานามามิโห ตุสัพพันตรายายาสมินะโม กาลานะโม กาลาสเต
มัชฌิมา
สันติโตโยจายังติโตเอเต เต มิ ปิญญายสัมโพธาสัมพุทธาจักขุกรณียสัมโพธายเนวังจาติปิโย คา ราโย คาสังกิเตนะปันโต อริยสัจจังโย